สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะจ้า มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าเลยจ้ะ มาหาเห็ดคือเก่าบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ หลังภูก็สิประมาณจั่งซี้เนาะ โอ้หมู่แรกแหกหมานพี่น้องโอ้ยเบิ่ง หมู่หนึ่งจ้า ก็สิได้อยู่ดอกจาก3 ขีดเด้อจ้ะหมู่นี่ เคลียร์หาเบิ่งย่างมาก็มาเห็น เวลาอื้ย นั่นล่ะ สี่หน่วยไปละบัดนี้ อันนี้มันสิได้อีกจากหน่วยหน่วยใหญ่ๆเนาะนี่เนาะเนาะอุ้ย หมู่แรก อยู่ต่ำๆเนาะพี่น้อง อยู่ใกล้ทางรถจอด ก็พอได้เก็บ พุ่น ได้เก็บไว้ ก็มีแฮงขึ้นหลังภูเนาะพี่น้อง เบิ่งอุ้ยหน่วยใหญ่เด้เนี่ย ตอนนี้หน่วยก็ยังอ่อนอยู่จ้ะยังบ่ทันได้แก่ พอได้เก็บพอได้กินได้อยู่ บ่ดำเด้ ผ่าเบิ่งแล้วก็ขาวอยู่ ไปจ้า บัดนี้ขึ้นหลังภูโลดพุ่นเนี่ย ย่างไปหลังภูโลด เอ้าผู้ใดล่ะน้อ เพิ่นมาหาเก็บแมงฝักบงจ้ะพี่น้องเพิ่นก็อยากเก็บเห็ดนำมันล่ะได้อยู่ล่ะจากสองหน่วย หาขี้เก่าเขาพุ่นน่ะ สองคนนี้เขาหาหมานหมานตัว ย่างไป ร้อยเรื่องพันเหตุการณ์พี่น้องเบิ่งเจอเหตุการณ์อีหยังอีกบัดนี้ เบิ่งเด้อเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง ป๊าด เงินงูอิหยังบุเนี่ยเนาะพี่น้อง เป็นสีเขียวๆแล้วก็บ่แผ่แม่เบี้ยอิหยังดอก โตใหญ่ๆยาวๆเนี่ย เอ้ยแล้วสิมาให้เลขคือจั่งใดเด้นี่เนาะ74 74 7414มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ฮานอย7414เมื่อวานนี้ออก14แล้ว มื้อนี้นำอีกโลดเด้อผู้ใดก็ได้ พ้อกันที่ใด ไปหาหน่อไม้คือกันพี่น้องคันพ้อ งูจั่งซี้เพิ่นมาได้โลด7414ซื้อไว้โลดติดโลดมื้อนี้ ไปหาเห็ดต่อนี่ ไปก็ไปพ้ออีกหมู่หนึ่งมาเนี่ยพุ่น โอ้ยกล้องก็บ่ดีเนาะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาเด้อ มันสะเทือนแหน่จักหน่อยล่ะ เราบ่มีงบ ยูทูบเบอร์ไส้แห้งตอนนี้ รายได้หยังก็บ่มีดอกพี่น้อง มักถ่าย ถ่ายมาฝาก FC เนาะ ผู้ใดติดตามก็ขอบคุณหลายๆ สิพยายามหาแนวม่วนๆ มาให้เบิ่งดอกนะ โอ้ดะ สามหน่วย สี่หน่วย พุ้น ข้างเทิงอีกจักหน่อยนั่น เอ้ย นี่อีกบ่ นี่ ว้าย หน่วยบักใหญ่ อัดใส่กันโลดบัดนี้ โอ้ย พี่ๆ เอาอันที่มันเห็นก่อน บัดนี้เฮาสิเคลียร์หาตามหลังเนี่ยบัดนี้ ฮะ จั่งซั้นตั๊ว ใกล้ๆ กันนั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น อืด โอ้ย เลียวอีหลีเนาะ ถ่ายกล้องถ่ายคลิปก็ได้ เบิ่งใบไม้บังกล้องเบิด